สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงแรม NOKHOOK HOUSE จังหวัดตรังค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์นะคะ เป็นมาเที่ยวจากพัทลุงค่ะ ก็ได้มาพักที่ NOKHOOK HOUSE นะคะ ก็รู้สึกประทับใจในโรงแรมมากเลยค่ะ ก็การตกแต่งคือเห็นถึงรายละเอียด แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจในของทุกชิ้นนะคะ บรรยากาศดี การดูแลก็ดีค่ะ อาหารเช้าก็อร่อยค่ะ ก็ตื่นมาได้รับการดูแลที่ดีตั้งแต่เข้ามาจนถึงออกเลยค่ะ ขอบ
Bonjour tout le monde, moi c'est Ulysse, euh, je suis en vacances et c'était un super séjour euh, à NOKHOOK Hostel. Euh, c'est une ambiance très familiale avec des enfants, euh, la petite famille qui vous accueille superbe, le, le déjeuner servi euh, local. Euh, c'est très peu cher pour euh, ce qu'ils vous propose, donc c'est un super plan. Euh, je vous invite tous à venir ici euh, passer un super séjour à Trang. See you in NOKHOOK House Trang.
สวัสดีค่ะ แตกนะคะ มาจากกรุงเทพค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ NOKHOOK HOUSE นะคะ อยู่ที่ตรังค่ะ มาเที่ยวกับเพื่อนๆ ดีใจมากเลยที่ได้มาที่โฮสเทลอันนี้คือบริการดีค่ะ แล้วก็ห้องน่ารักมาก decorate น่ารักมากค่ะ แล้วก็อาหารเช้าอร่อยมากค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่ตัดสินใจที่จะมาเที่ยวที่ตรังนะคะ แต่ว่าเอ่อโฮสเทลที่นกฮูกเฮาส์เนี่ยเป็นคำตอบเลยค่ะ แล้วพบกันที่นกฮูกเฮาส์ตรัง บ๊ายบาย
ค่ะสำหรับที่พักที่ NOKHOOK HOUSE นะคะ เตียงขอคอมเมนต์เลยว่าดีมากเกินราคาค่ะ ห้องพักตกแต่งเป็นสไตล์เรโทรนะคะ เอ่อให้บรรยากาศไม่ได้ดูเก่านะคะ แล้วก็เอ่อมีความสะมีความสะอาดของห้องค่ะ ถือว่าเป็นดีมาก standard ที่สุดยอดมากเลยค่ะ
และสำหรับสายถ่ายรูปนะคะ ที่นี่พลาดไม่ได้เลยมีหลายจุดมากๆ ที่คุณจะสามารถเลือกมุมที่มีเอกลักษณ์แล้วก็สวยเอ่อในการตกแต่งเนี่ยจะเห็นเหมือนตาว่ามองไปตรงนู้นตรงนี้ตลอดเลย เพราะว่าภาพถ่ายที่ใช้ในการตกแต่งมีความเป็นเอกลักษณ์จริง ๆ แล้วก็เราเลือกมุมที่ชิคๆเก๋ๆได้แน่นอน เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่ตัดสินใจจะกำลังจะมาเที่ยวตรังนะคะ ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะอยู่แล้ว แนะนำที่นี่ค่ะ NOKHOOK HOUSE นะคะ ให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับที่คุณจะเข้าพักแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และพบกันที่ NOKHOOK HOUSE นะคะ
ที่จังหวัดตรังค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ
ที่ NOKHOOK HOUSE จังหวัดตรังค่ะ บ๊ายบาย